สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam นะครับ วันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมพามาเจอ หัวหน้าเจอจอมหัว จอมโหด กับเจ้าปีศาจเจ้าสมชิงครับ นี่จ้าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะ ของบ่อหลวงบ่อนี้ อวสานแล้วครับ ใกล้จะอวสานแล้ว อวสานวันนี้แหละ หัวหน้าโจยว่า นี่ งานดึง slope เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เหลือจะทอยดินกองด้านหลังนะสูงๆนะ เอามาเทไว้ตรงนี้ฮะ เทตรงนี้เพราะว่า ตรงนี้ดินยังขาดอีกนิดหนึ่ง ขาดไม่เยอะต่ำๆขาดนิดหนึ่งครับ นี่ครับ เจ้าส้มเช้งกำลังจะเคลียร์ทางนะ ให้หกล้อถอยมาเทครับ คนขับหกล้อก็ไม่ใช่ใครครับ เจ้าไก่อบฟางนี่แหละ เป็นผู้ขับหกล้อ เดี๋ยวขอเกียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน จะเอาดินมาเสริมตรงนี้ฮะ ดินที่เอามาเสริมก็ตรงที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห เฝ้าติดตามมาเป็นเดือนครับ บ่อลูกนี้ ถามว่ายากไหม ยากฮะ แต่หัวหน้าเราก็เอาจนเสร็จครับเห็นไหม ไม่มีรอยตะเข็บไม่มีอะไรเลย เรียบสวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยนะ สโลปก็ แต่งแบบนี้แหละครับ เอาแบบนี้แหละ นี่ก็เก็บรายละเอียด เดี๋ยวเอากองดินนี้เสร็จปุ๊บ มาเสริมตรงนี้ แล้วหัวหน้าโจยก็ว่าจะเอารถเกตมาปรับเกตทางให้เขา ให้คนเขาสัญจรไปมาได้เหมือนเดิมครับ เหลือแต่เก็บรายละเอียดนะ โอ้โห นี่ฮะ เอาดินมาเสริมตรงนี้ฮะ ขาดนิดหน่อยฮะ อ่ะ ย่ำย่ำย่ำ เวลาถอยมาจะได้ไม่ติดครับ ทำเองเลย ขับเองเลยครับวันนี้ ขับทั้งหกล้อทั้งแม็คโครฮะ อ่ะ เริ่มขยับเขยื้อนกันแล้ว นี่หกล้อวันนี้วิ่งคันเดียวเลย เจ้าไก่อบฟางเป็นผู้ขับ น้ำก็เปิดใส่มาแล้วนะ เปิดโดยเจ้าจูเนียร์นั่นแหละ คันเล็กๆนี่แหละ เปิดน้ำบ่อฝั่งนู้นเข้ามาใส่ฝั่งนี้ นี่เสมอกันแล้ว น้ำทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้น้ำเสมอกันแล้วฮะ โอ้โหงานนี้ ทั้งฝนทั้งขี้โคลน ทั้งดินเละโอ้ สารพัดที่ผมมาถ่ายอยู่นี่ วันนี้แหละเป็นวันอวสานนะนะ ดินนี่เอาไปเสริมคูแค่นั้นเองฮะ ที่เหลือก็กองไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ค่อยเอารถเกรดมาปรับเกรดอีกทีหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวเรา คอยติดตามหัวหน้าโจ้ยหนอครับ ว่าจะไปโรงงานหลวงต่อหรืองานชาวบ้าน เมื่อกี้บอกผมว่า จะไปลุยงานชาวบ้านสักงานหนึ่งก่อนครับแล้วค่อยลงงานหลวง อ่ะนี่ตรงนี้ดินเกินนะ ตรงนี้ดินเกินต้องทอยออก ไม่พอก็เอาบนนี้ออกอีก สภาพ อาจจะ ไม่ตรงบ้าง แต่ด้วยว่ามันทำยากครับทำได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่แต่หัวหน้าเขาลองวัดดูนะผ่านครับเกินอยู่ ความกว้างของบ่อลูกนี้ผ่าน ผ่านตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ครับ จะตักกี่ตักเนี่ย ผมว่าน่าจะตักไม่เยอะนะ เพราะว่าถ้าตักมาเยอะแล้วมันจะทอย มันจะถอยไปถึงที่ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปทอยฮะ นี่ เริ่มเกียร์แล้ว นี่เอาดินตรงนี้ออกก่อนไม่พอแล้วค่อยเอาตัวด้านข้างฮะ จะทำแอร์เลยหรือเปล่ายังไม่รู้อะ ยังไม่ได้ถาม แต่หัวหน้าบอกว่าเสร็จวันนี้แหละเฮียสาวันนี้แหละ เอาดินไปเสริมไม่กี่เที่ยวเดี๋ยวผมก็ต้อง ย้ายรถแล้วก็เอารถเกรดมาปรับ ปรับให้มันดูสวยงามครับ อ่ะ ไปละ แหมอยู่บริษัทนี้ แต่ละคนนี่ ไม่เป็นอย่างน้อยต้องเป็นอย่างสองอย่างแหละอย่างเจ้าไก่อบฟางนี่ก็ ขับหกล้อก็ได้แม็คโครก็ได้ฮะนี่อยู่บริษัทนี้ เป็นตัวแทนกันได้เลย ยิ่งหัวหน้าโจ้ยนี่ไม่ต้องพูดถึง ขับได้หมด รถในบริษัทมีอะไรขับได้หมด ท่อสูบซิ่งก็ยังไม่ยกเก็บเลย น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละมั้ง ท่อท่อซิ่งอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่ะอย่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูผลงานครับ ใครที่ติดตามบุญรอด จะรู้เลยว่าบ่อนี้ มหาโหดขนาดไหน ขี้โคลนเละขนาดไหนกว่าจะเป็นรูปร่างแบบนี้ได้ อ้าวถอยถึงที่หรือเปล่านะ อุตส่าห์เดินย่ำแล้วย่ำอีกนะอ่ะเอาเข้าไปอีกครับเห็นไหมถ้ามองทางด้านนี้จะเห็นเลยว่าระดับมันยังต่ำอยู่ ตักแค่นี้แหละไม่ต้องตักเยอะหรอกเนี่ยมันได้ถอยถึงที่ เนี่ยเสริมประมาณกอหญ้ากอตะไคร้มาฮะ จากกอตะไคร้มาถึง ด้านหลังเจ้าส้มเช้งนะ ที่ต้องเอาดินไปเสริมครับ หน้าประมาณยี่สิบกว่าเที่ยวสามสิบเที่ยวนี่แหละ ยี่สิบเที่ยวก็น่าจะเต็มแล้วตรงนั้น งานนี้เหลือไหม ผมว่าน่าจะไม่เหลือนะเพราะว่าทำหลายวันซะเหลือเกิน แต่ก็สู้จนเสร็จครับสู้จน จนทำให้เขาให้เสร็จให้เรียบร้อยนี่ เดี๋ยวงานหน้ามี นายใหญ่ก็ให้อยู่แล้ว ถ้าสู้ให้เขาอย่างนี้ จะเหลือหรือเปล่านี่ผมคิดในใจว่าถ้าเหลือก็เหลือน้อยถ้าไม่เหลือก็ ขาดทุน นิดๆหน่อยๆมีอยู่แค่นั้นแหละฮะ อ้าว อ้าว ลงไปหน้าจมลงไปหน้าจม ต้องหาที่กลับแข็งๆ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่า ถ้าเหลือก็เหลือน้อยสุดๆนะ งานตัวนี้ ถ้าขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะ นะ เป็นอะไรที่ก้ำกึ่งมากผมเดาไม่ถูก นอกจากเท่าแก่ ถามหัวหน้าโจหัวหน้าโจก็ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เสร็จวันนี้นะครับเสร็จวันนี้เสร็จแน่นอนวันนี้ พรุ่งนี้ส่งงานเลยหรือเปล่า ดีนะว่าช่วงหลังนี่แถวบ้านผมนี่ฝนไม่ตกมาสามวันแล้ว ถือว่ายังโชคช่วยอยู่ ให้เสร็จงานได้โอ้โหถ้าตกทุกวันเหมือนแต่ก่อนน่ะ คงจะยืดเยื้อไปอีกครับยืดเยื้อไปอีกหลายวัน แต่วันนี้ก็ไม่แน่นะ อากาศค่อนข้างร้อนเสียเหลือเกินนะ อ่ะเอาสามตักพอสามตักพอ อ่าฮะ อ่ะ <laughs> มาเปลี่ยนเกียร์ตรงทางเนิด เออ มาเปลี่ยนเกียร์ทางทาง
คืนนี้จะอวสานแล้วนะครับ
อ่าอ่าอ่าอวสานแล้วใช่ไหม มีภาคภาคต่อไปไหม มีภาคสองไหม
ดูตั้งแต่ภาคแรกจนภาคสุดท้ายแล้ว
<laughs> นี่ หัวหน้าโจยบอกว่าอวสานนะครับอวสานวันนี้แล้วเรื่องนี้อวสานเรื่องนี้ จะผมก็เลยถามกลับไปว่าจะมีภาคสองไหม ไม่มีนะไม่มีฮะอวสานวันนี้แหละหนังเรื่องนี้ วันนี้ไม่โดนแน่ผมเพราะว่ามาตักดินขึ้นดำหมดสิทธิ์ ไม่มีขี้โคลนแล้ว ดีนะวันนี้ผมยังมาทันอยู่ แต่ผมรู้หรอกว่าวันนี้ยังไงก็ต้องต้องเสร็จวันนี้แหละ แต่เสร็จตอนไหนไม่รู้แค่นั้นเองมาทันอยู่ มาเห็นตอนเก็บงานนี่เองฮะ แต่ตอน slope ดึง slope ไม่ค่อยไม่ได้เห็นฮะ เอ้า เป็นไง นึกว่าติดเสียงดัง นี่เมื่อวานนี้ผมมานี่ ตรงนี้นะครับที่เมื่อวานนี้หัวหน้าโจ้ยเกือบจะจมมันยุบลงเรื่อยๆยุบลงเรื่อยๆ ขนาดผมเดินยังน่วมเนียมเลยนะตรงเนี้ยนี่ ยังน่วมอยู่เลยนะ สัมผัสได้เลยครับว่ายังน่วมอยู่เลยตรงนี้ เนี่ย slope ตรงนี้ก็เลยต้อง แอนหน่อยไม่ตรงใช่ไหม เพราะว่าดินมันน่วมดึงเข้ามาเสมอไม่ได้อะนี่ นี่เห็นไหมตรงทางนู้นจะตรงอยู่มาทางนี้จะโค้งโค้งหน่อย ถ้าติก็ติตรงนี้แหละ นี่แต่ตรงนี้ก็เสมออยู่ จะมาแอนกลางตรงนี้ครับเนื่องจากว่าดินมันน่วมตรงนี้นี่นี่ นี่จะแอนกลางตรงนี้หน่อยหนึ่ง อ่ะ ทำได้แค่นี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราคอยติดตามหัวหน้าโจ้ยต่อในคลิปต่อไปว่าจะไปโรงงานไหนๆต่อ สำหรับ งานหลวงที่นี่จบแล้วนะครับอวสานแล้ว สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ